เธอมาได้ทันเวลาพอดี มาได้ตรงเวลาพอดี มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
ลิ้นจี่ สาวขี้อ้อน ผู้ครองใจหนุ่มสายเปย์อย่างวาทิน
เนี่ยตัวเองดูกระเป๋าดีรักมากเลยอะ
ไหนอ่ะใบเท่าไหร่หรอ
สองหมื่นเองเขาอยากได้อะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่ไง สีนี้ก็สวยนะ
เขาว่าสีสวยกว่านะตัวเอง สีเนี้ย
เออสวยสวย ตัวเองซื้อให้เขาหน่อย
เท่าไหร่หรอ เท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นเอง
วาทิน ชายหนุ่มที่หน้าตาดูยากจน แต่จริงๆแล้ว มันนี่แหละสายเปย์ตัวจริง
เดี๋ยวเขาไปกดตังค์ให้นะ
โอเค แต่เขารออยู่นี่นะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ตอนนี้นะตัวเอง
ค่ะ เร็วๆนะ
ไอ้เนี่ย มันชื่อทัศน์ หน้าตาแม่งก็โหดอยู่แล้ว มันยังชอบปล้นฆ่าคนอื่นไปทั่ว
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นกับวาทิน เด็กน้อยคนเนี้ยชื่อก้อย วันวันไม่สนใจอะไรหรอก นอกจากนั่งแชทกับผู้ชายไปวันวัน
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ฮัลโหลพี่พี่มีคนตายอยู่หน้าหอ
และคนนี้ก็คือ พี่แนน พี่สาวของน้องก้อยนั่นเอง จะใครล่ะ
ฮะ เออเออเออเดี๋ยวพี่รีบไป นี่เป็นไงบ้างเป็นไรบ้างเขาโดนปล้นค่ะเขาโดนปล้น
ครับผมเข้าทางชุด ครับผม โอเคครับผมจะถ่ายรูปเก็บพยานหลักฐานก่อนนะครับ
เป็นไรเปล่า
อย่ามุมอย่ามุมอย่ามุมถอยไปถอยไปครับผม ไปครับไป
ดูอะไรกันอะ ตัวเอง ตัวเองเป็นอะไร ตัวเอง
ร้อยตำรวจโท โอ๊ต หรืออนุชิต สัตยกุล ตำรวจสุดเท่ ที่ต้องแอคมาดอยู่ตลอดเวลา มาดเนี่ยอยากจะขอซื้อสักสองร้อยจะได้ไหม
น้องก้อยครับน้องก้อยช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้พี่ฟังหน่อยครับ
คือหนูนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ แล้วก็มีผู้ชายสองคน
ครับ
เดินผ่านหนูไป แล้วหนูก็อีกสักพักก็ได้ยินเสียงค่ะ ได้ยินเสียงแบบเหมือนคนร้องให้ช่วยอะค่ะ
อืม
พอหันไปอีกทีก็เขาก็โดนฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์ไปแล้วอะค่ะ
อืมแล้วน้องล่ะครับ
ไม่เห็นเหตุการณ์ค่ะแต่ว่าน้องได้โทรห้าตำรวจไป
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่จะลงสำนวนไว้นะ
ค่ะ
คุณลิ้นจี่ครับคุณเป็นอะไรกับผู้ตายครับ
ดิฉันเป็นภรรยาของเขาค่ะ
อื แล้ววันที่เกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหนครับ
ดิฉันนั่งรอเขาที่ริมสระมรกตค่ะ เขาบอกจะไปกดเงินซื้อกระเป๋าให้ดิฉัน
แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่าสามีคุณเสียชีวิตลงแล้ว
คือดิฉันสงสัยอะค่ะว่าคือเขาไปนานมากแล้วดิฉันก็เลยตามหา แล้วทีนี้ฉันก็เห็นคนมุงดูอะไรกันอยู่ ฉันก็เลยเข้าไปดูแล้วก็พบว่าสามีดิฉันได้เสียชีวิตแล้วค่ะ
อืมแล้วคุณพอจะทราบไหมครับว่าทรัพย์สินที่คุณวาทินพกไปเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ดิฉันไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย
อืมครับ
คุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นเจ้าผม ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอจับกุมในข้อหาฆ่าชิงทรัพย์ ครับหมายเจ้าครับคุณจะมีสิทธิ์ในการหรือไม่ให้การก็ได้ ไปเชิญตัวไปโรงพัก ครับผม ไปเลย
จากตัวอย่างละครข้างต้น ในชั้นจับกุม จะเห็นได้ว่าเจ้าพนักงานได้เข้าไปแสดงตัวจับกุม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้าย กล่าวคือ ถ้อยคำใดๆ ที่ผู้ถูกจับให้ไว้ต่อเจ้าพนักงาน หรือพนักงานฝ่ายปกครอง ตำรวจ ในชั้นจับกุม ถ้าถ้อยคำนั้นเป็นคำรับสารภาพของผู้ถูกจับว่าตนได้กระทำความผิด มิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐาน แต่ถ้าเป็นถ้อยคำอื่นจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ ก็ต่อเมื่อมีการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง คือมีการแจ้งสิทธิ์สองสิทธิ์ ได้แก่ หนึ่ง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้าผู้ถูกจับให้การ คำให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ สอง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความได้
โอ้
และนี่ก็คือสองคู่หูตำรวจมือปราบ จากดินแดนแห้งแล้งจังหวัดสกลนคร
ขออนุญาตครับ เชิญครับ ผมจะขอแจ้งข้อหาของคุณพิทัศน์ในความผิดคดีฆ่าชิงทรัพย์ ส่วนรายละเอียดการจับในครั้งนี้ คือคุณได้ทำความผิดโดยการฆ่าชิงทรัพย์ ผู้เสียหายนั่นก็คือคุณวาทิน และผมได้จัดทำหมายจับในคดีของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในบันทึกสำเนาหมายจับนั้น ผมจะมอบบันทึกการจับกุมของคุณไว้ด้วยครับ และผมจะแจ้งสิทธิ์ของคุณตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่งให้คุณทราบนะครับ หนึ่ง คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบ หรือคุณจะให้ผมแจ้งให้ญาติของคุณทราบก็ได้นะครับ สอง คุณมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัวได้ สาม คุณมีสิทธิ์ที่จะให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบปากคำได้ สี่ คุณสามารถได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควร ห้า คุณได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย
จากตัวอย่างละครข้างต้นจะเห็นว่า เมื่อผู้กระทำความผิดถูกจับแล้ว เจ้าพนักงานก็จะต้องส่งตัวผู้กระทำความผิดให้แก่พนักงานสอบสวนในชั้นรับมอบตัว และในชั้นนี้ก็จะมีการปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้ายเช่นเดียวกัน คือ ถ้อยคำใดๆที่ผู้ถูกจับให้ไว้ต่อ เจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง ตำรวจ ในชั้นรับมอบตัว ถ้าถ้อยคำนั้นเป็นคำรับสารภาพของผู้ถูกจับว่าตนได้กระทำความผิด มิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐาน แต่ถ้าเป็นถ้อยคำอื่นจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ ก็ต่อเมื่อมีการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง มีการแจ้งข้อกล่าวหา สอง มีการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุแห่งการจับกุม และ สาม ถ้ากรณีที่มีหมายจับจะต้องอ่านหมายจับให้ผู้ถูกจับฟัง และมอบสำเนาการบันทึกการจับกุมให้ผู้ถูกจับด้วย และตัวอย่างในละครนะคะ จะเห็นว่าเจ้าพนักงานก็ได้มีการแจ้งสิทธิ์ ตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้ายแล้ว ก็คือมีการแจ้งข้อกล่าวหา มีการแจ้งรายละเอียด แล้วก็มีการมอบบันทึกการจับกุมให้แก่ผู้ถูกจับ เรียบร้อยแล้ว หลังจาก นั้นนะคะ เจ้าพนักงานก็จะต้อง มีการปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคสอง ก็คือ เมื่อได้ดำเนินการตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่งแล้ว เจ้าพนักงานปกครองหรือตำรวจ ก็จะต้องแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ ถูกจับทราบตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบ หรือให้ตำรวจแจ้งให้ญาติทราบ ถึงการถูกจับและสถานที่ที่ถูกจับกุม สอง ผู้ถูกจับมีสิทธิพบและปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัว สาม ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบ ปากคำในชั้นสอบสวนได้ สี่ ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควร และ ห้า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อได้รับการเจ็บป่วย และในตัวอย่างละครนะคะ เจ้าพนักงานก็มีการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว และนี่คือท่านบี อัยการสาวสุดสวยแห่งพื้นที่ลาดหญ้า และนี่คือท่านแซงนักจิตวิทยาผู้ที่เดินทางมายาวไกลจากขั้วโลกเหนือ
สวัสดีครับคุณพิทักษ์ตอนนี้คุณเข้ามาในชั้นสอบสวนแล้วนะครับ อันดับแรกผมต้องแจ้งสิทธิ์ก่อนนะครับว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้าคุณให้การก็จะเป็นพยานหลักฐาน แต่ถ้าคุณ ถ้าคุณต้องการที่จะมีทนายความ เราก็สามารถให้สิทธิ์นั้นคุณได้นะครับ คุณมีทนายความหรือไม่ครับ เดี๋ยวทางการจะจัดหาทนายความให้นะครับ เพราะเนื่องจากคุณมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ในอัตราโทษประหารชีวิตเนี่ยคุณ คุณต้องต้องการต้องรัฐต้องจัดหาทนายความให้คุณนะครับ ต่อไปเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสอบปากคำแล้วนะครับ
ครับ น้องหนูครับ ทำไมน้องหนูถึงทำอย่างนี้ครับ น้องหนูจะเอาเงินไปทำอะไรครับ น้องหนูครับ แล้วน้องหนูทำคนเดียวหรือว่ามีใครมาช่วยลูกไหม
ในชั้นสอบสวนจะประกอบไปด้วย มาตรา หนึ่งสามสี่ทับสี่ วรรคสุดท้าย หนึ่งสามสี่ทับสี่ วรรคหนึ่ง หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง หนึ่งสามสี่ทับสอง และ หนึ่งสามสี่ทับสาม ในมาตรา หนึ่งสามสี่ ทับสี่ วรรคท้าย กล่าวว่า ถ้อยคำใดๆที่ผู้ต้องหาให้ไว้ต่อพนักงานสอบสวนก่อนมีการแจ้งสิทธิตามวรรคหนึ่ง หรือก่อนที่จะดำเนินการตามมาตรา หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง หนึ่งสามสี่ทับสอง หนึ่งสามสี่ทับสาม จะรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของผู้นั้นไม่ได้ มาตรา หนึ่งสามสี่ทับสี่ วรรคหนึ่ง กล่าวว่า ในการถามคำให้การของผู้ต้องหา ให้พนักงานสอบสวนแจ้งให้ผู้ต้องหาทราบก่อนว่า ผู้ต้องหามีสิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้าผู้ต้องหาให้การ ถ้อยคำที่ผู้ต้องหาให้การนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ สอง ผู้ต้องหามีสิทธิให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบปากคำของตนได้ มาตรา หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง เกี่ยวกับการจัดหาทนายความ การจัดหาทนายความแบ่งออกเป็นสองกรณี หนึ่ง กรณีอัตราโทษประหารชีวิต และผู้ต้องหามีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ในวันที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา ก่อนถามคำให้การให้พนักงานสอบสวนถามผู้ต้องหาว่ามีทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มีรัฐจะต้องจัดหาทนายความให้ สอง กรณีโทษจำคุก ก่อนถามคำให้การให้พนักงานสอบสวนถามผู้ต้องหาว่ามีทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มีและผู้ต้องหาต้องการให้รัฐจัดหาทนายความให้ จากตัวอย่างในละครข้างต้นจะจัดอยู่ในกรณีที่หนึ่ง คือ กรณีโทษประหารชีวิตและเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ถ้าเด็กไม่มีทนายความรัฐจะต้องจัดหาทนายความให้ มาตรา หนึ่งสามสี่ทับสอง ให้นำบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งสามสาม ทวิ มาบังคับใช้โดยอนุโลมแก่การสอบสวนผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ในมาตรา หนึ่งสามสาม ทวิ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง พนักงานสอบสวนจะต้องแยกกระทำเป็นสัดส่วน สอง ต้องให้มีบุคคลต่อไปนี้เข้าร่วมการสอบปากคำ ได้แก่ พนักงานสอบสวน ผู้ต้องหาที่เป็นเด็ก นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ บุคคลที่เด็กร้องขอ พนักงานอัยการ สาม การใช้คำถาม ถ้านักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์เห็นว่า การถามคำให้การจะมีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กอย่างรุนแรง ให้พนักงานสอบสวนถามผ่านนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ สี่ พนักงานสอบสวนมีหน้าที่ต้องแจ้งให้นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์และบุคคลที่เด็กร้องขอทราบถึงสิทธิ ห้า พนักงานสอบสวนต้องจัดให้มีการบันทึกภาพและเสียงในการสอบปากคำด้วย หก ในกรณีที่จำเป็นและเร่งด่วนอย่างยิ่งไม่อาจนำบุคคลตามข้อ สอง เข้าร่วมในการสอบปากคำพร้อมกันได้ ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำโดยมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็เพียงพอ แต่ให้บันทึกเหตุจำเป็นนั้นไว้ในสำนวนการสอบสวน มาตรา หนึ่งสามสี่ทับสาม กล่าวว่า ผู้ต้องหามีสิทธิให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบปากคำของตนได้
알잖아 난 말야 너의 밖에선 살 수 없어. 내겐 너 하나로 물든 시간만이 흘러갈 뿐이야. 사랑해요 고마워요 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에 나는 살 수 있어. 사랑 때문에 나는 살 수 있어.